กาศว่า หลังจากฝน หยุดตกแล้วว่าจะไปเก็บเงาะนะครับว่าพายุเข้าเงาะมันร่วงหมดแล้วครับผม นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ต้องรอให้มันฝนหยุดสักแป๊บต้องตัดเงาะนะครับผมเพราะว่า ถ้าไม่ตัดไม่เรียบร้อยครับนี่ครับฝนตอนนี้ครับ นี่ครับเป็นทุกภาคเลยครับตอนนี้แต่อย่างผมครับต้องรีบตัดเงาะนะครับเงาะที่ต้นเห็นไหมครับ ถ้าไม่ตัดนี่เรียบร้อยครับผมวันนี้เงาะร่วงหมดแล้วครับผมดูบรรยากาศ พายุเข้าครับผมนี่ครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็ฝนแรงนะครับ เราจะไป ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาเก็บเงาะในสวนนี่ วันนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตัดให้หมดเลยนะครับนี่ นี่ครับผม เห็นไหมครับ เงาะธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับเห็นไหมลูกมัน ลูกมันสวยลูกไม่ใหญ่ไม่โตครับลูกมันเล็กน่ารักมากครับผม ครับวันนี้ก็จะดูนะครับ วันนี้วันว่างวันหยุดก็ให้จ้างมาตัดเงาะ เงาะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผม ครับเดี๋ยวรับชมครับ นี่คืออุปกรณ์ตัดเงาะนะครับผม บ้านผมภาษาใต้เขาเรียกว่าไอ้เท่งครับนี่ครับผมมันจะมีสองคมครับ ขึ้นตรงก็ได้ลงกระดึงลากลาก
ขึ้นตรงนั้นคาบดี
ครับตรงนี้ครับ
ลงก็ล้างมันก็ตาร้อยแต่ว่ามันก็คมเมื่อครับ
นี่ครับ ข้างล่างก็ไว้เกี่ยวครับเกี่ยวแล้วก็ดึงปึ๊บครับผม
เออการบนนั้น
ข้างบนจะดัน
คมคมดี
ลองไปลองเทสดูนะครับ
คาบดีกันบน
เลยเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับ แบบนี้ขยาย นะครับอันนี้ดันขึ้นครับผมนี่ดันขึ้นแบบนี้นะครับอ่า
เออ
นี่ครับ
เออนั่น
แบบนี้ ถ้าอันข้างล่างนี่เราใช้แบบเกี่ยวครับ เรียกเกี่ยวอัน เรียกเกี่ยวแบบนี้ครับเกี่ยวลงมา เกี่ยวได้จังหวะนะครับ นี่คือความแตกต่าง เงาะเป็นเงาะธรรมชาตินะครับผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยลูกมันเล็กครับผมต้องตัดมันเลยครับ ไว้ไม่ได้แล้ว โอเคครับจะขึ้นต้นนะครับ ถ่ายรูปด้วยนะ ขยายใหญ่ๆนะ ถึงหน้าที่หยุดที่ตาบอด ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงครับผมเดินมาได้ ตอนนี้จะลงแล้วครับติดบรรยากาศตอนนี้เนาะ ดูว่าจะได้ครับห้าสิบโลไหมครับ เนี่ยก็ ผ่านไปแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงครับผมนี้เนาะ เอาภาพ